นอกจากเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรที่หลายคนเนี่ยใจฟูกันแล้วปีนี้วงการหนังไทยก็ทำให้เราใจฟูด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ดูหรือยังดูหรือยังหลานม่าเขาจะชิงออสการ์แล้วนะคะปีนี้
อุ๊ยจริงเหรอ?
จริงๆคุณผู้ชมคะต้องเอาใจช่วยกันเลยไม่น่าเชื่อนะว่าหนังครอบครัวที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันสร้างจากเรื่องจริงแสนธรรมดานี่แหละมันจะพาไปปังที่ออสการ์ได้
สุดยอดอะ ค่ะ แต่ตอนดูร้องไห้ไป สองสามรอบ
ปรบมือดังๆให้เลยกับหลานม่าโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่บนเวทีออสการ์
เอ็มซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังไงมา
แล้วต้องบอกว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเนี่ยเป็นหนังไทยเรื่องแรก
เจ้าแม่กวนอิม กูไม่กินเนื้อ
พรุ่งนี้เอ็มไปช่วยขายโจ๊กนะมาไปกี่โมงอะ
นะคุณที่ฝ่าด่านหนังต่างประเทศทั้งหมดที่เข้า
ตีห้า
มันเช้าจังอะ
ชิงไป แปดสิบห้าเรื่อง
นกที่ตื่นแต่เช้าอ่ะ หา
คือฟั
โอ้โ
หนอนกิน
งดีๆนะ
ฮ
ได้ก่อน
หลานม่าของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบห้าเรื่องที่เข้ารอบตอนนี้นะ
หนอนที่ตื่นเช้าอ่ะ โดนนกแดกก่อน หนอนตื่น
ค่ะ
เข้ารอบไปชิงรางวัลออ
สายก็เลยรอ
หรือมีหลานมาดูแลเนี่ยนะ
สการ์ครั้งที่เก้าสิบเจ็ดค่ะสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม
เดี๋ยวกูก็หายแล้วนะ
แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยคุณผู้ชมตั้งแต่เราส่งหนังเข้าชิงในสาขานี้มาย้อนไปตั้งแต่นู่น
มึงก็ไม่ต้องมาดูแลกูแล้วล่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเกิดกันหรือยัง
พรุ่งนี้มาให้เอ็มเกาะกินก่อน
โอ
เออ
ถ้ามาหายแล้วเอ็มค่อย
้
ส่งมาเนี่ยสามสิบเอ็ดเรื่องหลานม่าเนี่ยเป็นเรื่องที่สามสิบเอ็ดแล้วเราได้เข้าชิงสาขานี้เป็นหนึ่งในสิบห้าเรื่องคุณผู้ชม
ไปแล้วกัน
โอ้โฮสุดยอดอะขนลุกเลยอะ
ตอนนี้เข้ารอบมาแล้วอะ แล้วหลานม่าเนี่ยฝ่าด่านแรกมาลึกที่สุดเลยเข้ารอบลึกเลยนะหนึ่งในสิบห้าเรื่องตามที่เชอรี่บอกคุณผู้ชมไปฝ่าด่านแรกมาแล้วหายใจกันลึกๆก่อน
อืม
ส่งใจเชียร์กันต่อเพราะว่ารอบถัดไปคือรอบห้าเรื่องสุดท้ายพูดง่ายๆ
อา
top ห้าจับมือเหมือนนางงามอ่ะเออ
เออ ๆ ๆ ๆ
เรามาลุ้นกันต่อนะในวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ว่าภาพยนตร์ไทยหลานม่าเรื่องนี้จะทำสำเร็จหรือเปล่าค่ะ
อืม
ส่วนงานประกาศผลรางวัลผู้ชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่สองมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
มาถึงวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าหลานม่าเนี่ยเป็นหนังที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการภาพยนตร์ไทยแบบถล่มทลายของจริงคุณผู้ชม
ค่ะอืม
นอกจากรายได้ในบ้านเราที่กวาดไปเกือบสี่ร้อยล้านบาทยังขึ้นแท่นเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดในหลายประเทศที่เข้าฉายนะ
อืม ค่ะ
สามารถโกยรายได้จากทั่วโลกคุณฟังดีๆเกือบ
เออ
สองพัน ล้านบาท
โอ้โฮ
ขึ้นแท่นแชมป์หนังไทยทำรายได้ทั่วโลกสูงสุดตลอดกาลเลยทีเดียวและที่มันว้าวไปกว่านั้นคืออะไรคุณผู้ชม
สามพันอะ เออ ใจอะ อืม
หลานม่าคนที่เล่นเป็นอาม่าเนี่ยไม่ได้เป็นนักแสดงมืออาชีพ
จริง แกเล่นเรื่องแรกเลยอะ
อาม่าเนี่ยเล่นเรื่องแรกแล้วโอ้โหพาเข้าออสการ์เลยสุดยอดแล้วน้องบิวกิ้นก็สุดยอดทุกคนทุกตัวแสดงคือถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีสุดๆอืม
อืม ค่ะ จริงน้องบิวกิ้นเนี่ย คือมีคนทักว่าน้องบิวกิ้นจะดังแบบว่าระดับฮอลลีวูดอะ
ค่ะ
อันนี้ไม่เชื่อนะคุณผู้ชมใด
นี่ไง นี่ไง
ๆ ก็เอาใจช่วยด้วยนะคะ
เออ ค่ะขนลุกแล้วเนี่ย
หนังไทยเราสุดยอดจริงๆนะคะ
ขนลุกแล้วเนี่ยมกราคมรู้กันว่าหลานม่าจะได้ออสการ์หรือเปล่าค่ะ
อา Top Five นะคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้า แวะแวะแวะใกล้คลอดแล้วจ้า
ใครเกิดคะ <laughs> โอเคค่ะ
หลานของนีโน่เทพบุตรสุธิรักษ์ค่ะแน็กกี้ไง
อุ้ยเกือบเรียกหมอตำแยไม่ทัน เออ นั่นไง
อ่า นะคะ ก็แบบว่าภรรยาเขาใกล้คลอดแล้วนะ
ถูกต้อง
งานนี้แหละค่ะ พี่ชายเขาเตรียมรับขวัญแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ เออ
จะเป็นบ้าน จะเป็นรถ จะเป็นทอง
ไว้ตายแล้ว
หรือมันจะเป็นอะไรนี่ เจิมท้องเลยเออ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันจ้า
ค่ะ อุ้ยเขาน่าเอ็นดูนะคู่เนี้ย
อืม
บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิง